ครับข้าวเที่ยงครับ ตำหุ่งเหิ่มกับข้าวปุ้น แต่ผมจะทอดไข่ให้แม่กินครับ ทอดไข่เป็ดใส่ผักหอมบั่ว ครับใส่ชูรส ก็น้ำปลานิดหน่อย ใส่ซอสให้มันหอมจักหน่อยครับ พอครับ นี่เป็นไข่เป็ด กระเทียมนะครับ ทอดไข่เป็ดครับ เป็ดกระทะไฟฟ้า ไข่ไก่บ่มีเลยใช้ไข่เป็ด ครับไข่เป็ดสี่ฟอง กระทะไฟฟ้าทอดยากครับ ไข่เป็ดจะออกสีขาวๆบ่สีเหลืองไข่ไก่ ไข่เป็ดส่วนมากจะไปต้มครับบ่นิยมทอด ทัพพีมีบ่แม่ พริกบ่ได้เนี่ยกินรู้ต้องใส่ทัพพี ฮะ
พี่กี่จีบเนี่ยกะละมัง ที่ใส่
สุกเนาะ
ล่ะ
สวยๆครับ สับอยู่แล้วครับ ดูว่าต่ำเทิงมาเบิ่ง ครับดูความสวยงาม ไข่เป็ด กำลังงาม ไหนครับ อืม ใส่มะกอก หุ่งเหิ่ม มาถนัดนะแนวผม ทอดไข่เรียบร้อยครับ ไข่เป็ดใส่ผักหอมบั่ว อุ่น รอกินเลยครับ แม่มีสัวปุ่นอีกครับ แบ่งจากส้มตำที่ตำแล้วมาสัว ใส่บักนาวเพิ่มลงไปปลาแดกน้ำปลา หอม หอมปลาแดกจริงๆ เสิร์ฟก่อนแล้วนี่